ที่ดินผืนนี้ก็ยาก เขาก็มาบอกฉันว่าที่ดินเก็บมาขายมาแลกมาเปลี่ยน
ทีมงานลงทานนะครับ ทีม
ครับ
ฉันนะ
งานลงทานนะครับบ้านบกกระโทกบ้านหนองหวายนะครับผม
พอบอกว่าขายแลกเปลี่ยน เราก็ตัดสินใจแบบยุติปฏิโล
ของวัดบกกระโทกเราเนาะนะครับทีมงานลงทานนะครับมาช่วยกัน
แมคโครว่างไหมเอารถมาถล่มป่ามันและป่าอ้อยเลย
ในบุญใหญ่นะครับในการที่เท
ครับ
ยังไม่ได้จ่ายเงินก็จะบาทเลย
นะครับ เทหล่อพระ
เอ้า
รถถล่มไปแล้ว
นะครับ แล้วก็มาดู
ยังไม่ได้จ่ายเงินแต่เอารถลงแล้ว
นะครับ
คือว่าสาวที่เองยังไม่มันจะเองกอดเอาอย่างนี้นะ
ครับ
จากสาธุ กอดเอาแล้วเรา
ของเลี้ยงของส่งกันเยอะแยะเลยนะครับ
ก็เลยได้ที่ดินขึ้นมา
แล้วก็มีทีมงาน
ก็เลยจ่ายได้นู่นได้นี่เข้าไป
ที่ทนายความกับ
ครับผม
เอากันไป
นักข่าวด้วยนะครับนะครับมีทีมงานด้วยเนาะ
หลายอย่างศาลาใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆฉันขอยาโมเด้
ครับผม
เสื้อสีแดงกางเกงสีเหลืองนี้
ขอยาโม
ขอยาครับ
เป็นทนายความนะครับ
ฉันบอกว่าถ้าได้ฉันจะรอรูปยาไว้
เป็นทนายความแล้วก็
เดี๋ยวฉันก็จะเอารูปยาตั้งทางานตรงนี้
สำนัก ข่าวนะครับ
เป็น
ครับ
สำนักข่าว
ลานยาโม
ครับ
ลานปู่ลานย่าลานบรรพบุรุษตรงนี้ ตรงนู้นเป็นคุณพระข้างบนนู่น
ครับผม
ตรงนี้เป็นลานรับพี่รับน้องลานลูกลานหลานจะแต่งต้นหมากรากไม้อะไรให้ดูดีเป็นวิวเป็นทิวทัศน์
ครับ
เข้ามาแล้วชื่นอกชื่นใจ นั่นแหละย่านี่มีคุณยิ่งใหญ่ฉันเกิด23มีนาวันฉลองชัยชนะยา
ครับ
ฉันศรัทธาย่าเป็นมั่นคงศรัทธาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ชุดระนาดนะครับ ระนาดชุดใหญ่
ศรัทธาหลวงปู่ใหญ่ศรัทธาองค์เทพไทยเทวาศรัทธานั่นเพราะศรัทธาของฉันเป็นแก้วใสสะอาดและมั่นคง ไปเชื่อมกับแก้วพระศรีรัตนตรัยคุณเทวบุตรเทวดา จึงปากเป็นแก้วใจเป็นแก้วดวงตาเป็นแก้ว
ครับผม
ขอให้พรใครให้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิยานวัตถุมงคลนั่นเขามีมากแล้วแต่ว่าคำเป็นมงคล พรเป็นมงคลนี่ให้แก่ญาติแก่โยมว่าให้รวยก็ขอให้รวย
สาธุ
ว่าให้ดีก็ขอให้ดี
สาธุ
ว่าให้เจริญก็ขอให้เจริญ
สาธุสาธุ
สาธุ
ว่าให้ได้ก็ขอให้ได้
สาธุ
เรียกว่าอมสูบสูบกูจะสูบพลังบนมาไว้เหนือเกล้ากูจะสูบคุณพระพุทธเจ้ามาไว้กับหัวใจกูจะสูบคุณพระศรีจากไฟมาไว้ที่ใจลิ้นสูบคุณพระศรีวลีว่าให้รวยสูบคุณหลวงปู่ใหญ่ว่าให้ดีให้เจริญสูบคุณย่าว่าให้มีชัยชนะสูบคุณพญานาคาให้มีทรัพย์สูบคุณคุณอุทัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสูบคุณเองเทววุฒิเทวดาให้เทพอุ้มสมเทวดาชื่นชมคำจุนทุกคุณทั้งหลายให้ดีให้เจริญให้รวยกันทุกคนให้มีความสุขกัน
เท่าไรดอกพี่ จุดเท่าไรดอกครับ ผมจุด 16 16
ส
ทุกคน
นะครับพี่ชาย
าธุ
ขอพรนั่นเป็นตรงนั้น
สุดหล่อนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้เจอกันอยู่นะครับเมื่อวานก็มาด้วยกันอยู่
ว่าว 30ปินบอมินีจากคำพูดนี้เลย
สาธุ สา
อันนี้คือองค์
ธุสา ธุ
ตรงที่จะแกะแบบตอนบ่าย
นี่แหละครับเนาะ
3เนี่ยนะครับ ผมจะแกะแบบ
เราศรัทธาสิ่งใด
นะครับ
นะครับเราก็กราบไหว้
บายสีชุดใหญ่นะครับผมสวยงามเนาะ
นะครับ บางคนก็เห็นก้อนหนึ่ง
อันคุณหนุ่มคุณหนุ่ม โอ้คุณหนุ่ม
อ้าวเชิญครับ
อ้าวที
คุณแผนเมืองสุพรรณ
มงานมาอีกแล้วนะครับ
คุณหนุ่มนี่มาเป็นเจ้าภาพผลหมากรากไม้กำลังตกแต่งรถวีโว่
เยอะแยะเลยนะครับผม เยี่ยมนะท่าน
ไหม วีโว่หรือวีโก้
เมื่อวานนี้เทฐานนะครับเมื่อวานเทฐานวันนี้เทองค์พระนะครับ
กำลัง ตกแต่งรถ เป็นรถตู้บรรทุกของจะนำมาถวายที่นี่มอบหมายท่านเจ้าอาวาสให้ถวาย ใช้งานเป็นรถรุ่นใหม่สุดยอดเป็นตู้อย่างดีไว้บรรทุกข้าวบรรทุกของอันนู้นอันนี้คุณปอปาตากรมเป็นเจ้าภาพอีกผู้หนึ่ง
ทีมงานนักข่าวกรุงสยามนะครับผม
หลายคนหลายท่านด้วยกันจะสาธุบุญดีบุญงามบุญเจริญบุญด้วยมาแล้วไม่ต่อแขนมือซ้ายไม่ต่อแขนขวาไม่ต่อพระเกศก็ถือว่ายังไม่ได้มาครบที่กลับไปไหนก็ไหนได้บุญเนี่ยไม่แขนขาก็ยังไม่ได้เลยจะมาลากลับแล้วก็ไหนเรา
ทีมงานคนสวยนะครับ
จะกลับมาต่อใช่ไหมชีวิตนี่ต้องเป็นต่อเนี่ยไม่ใช่เป็นรอง
ทีมงานคนสวย ทีมงาน
ว่า
สายบุญ เอา
ขอถ่ายรูปยังอยู่
แล้ว
อันนั้นถวายเป็นเจ้าภาพจะถ่ายรูปเป็นแพงๆหน่อยเด้อ
ไหน ทีมงานถาดใหญ่ วันนั้นหมอใหญ่วันนี้ถาดใหญ่
สาธุ
มีอะไรบ้างคะเธอ
ครับเนาะ ถ้าท่านใดจะถ่ายรูปพระอาจารย์ก็ต้องขออนุญาตท่านก่อนนะครับ
อ๋ออร่อยมากเลยเขาเรี ยกลูกอะไร
ท่าน
ฉันไม่ท้อนะ
แล้วจึงถ่ายได้
<laughs> ฉันอยากจะไปต่อฉันไม่ท้อ
นะครับก็ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรหรอกนะครับแต่ว่าถ่ายแล้วบางคนนั้น อาจจะมีเอารูปไป
ไม่เอา
อ้างไปแอบไปอะไรอย่างนี้
ฉันไม่ท้อ
ครับการที่ทุกท่านมีโทรศัพท์มือถือ ที่จะถ่ายรูปพระอาจารย์ก็
ทีมงานนะครับทีมงานนักข่าวทีมงาน
ขอ
นักข่าวกรุงสยามนะครับทีมงานนักข่าวรุ่นใหม่
ให้ ขออนุญาตพระอาจารย์ด้วย นะครับ นะครับ
ขอเก็บภาพหน่อยนะครับทีมงานเนาะ เก็บภาพทีมงานหน่อย อ๋อ จะออกมาสวยไหม เอาวิดีโอหรือภาพนิ่งครับ
เอาหมาออกไปก่อนอย่าเข้ากล้องลูก
กันเหนียว
ได้ยามากเลยเนี่ย แต่เป็น อันละลอย เป็นเนื้ออย่างก็อย่างสำลิดหรืออย่าง นวะ พอดังก้อง
เอากลุ่มตะสีมากลุ่มตะสีมา
มาเรียกมาเรียกเขามา
กลุ่มตะสีกลุ่มลงทานมา
เขาได้ยังโมมา มานี่เลย ได้ยังโมมาก็ให้มาหาพระอาจารย์เลย โอ้หาพระอาจารย์เนี่ย
งานวันหลังจะให้ใส่เสื้อทหาร ห้ามใส่เสื้อชุดขาวมา ชุดขาวก็มีมากแล้วแล้วใส่ชุดทหารมาเลย ยกเว้นทหารเขมร
พอได้ไหมครับ
ต่อไปคณะอารามจะมาถ่ายรูป
อันนี้ผมถ่ายลง YouTube ถ่ายลง YouTube ครับผม เราไปทำคลิปเป็นคลิปยาวคลิป10 นาที15 นาทีครับผม อยู่บุกโทกครับเนี่ยผมขับรถให้พระมหาอยู่ที่วัดบุกโทก
มา
อยู่โคราชครับอำเภอหนองบุญนาค
เนี่ยเจ้าของเพจใหญ่นางรอง
ครับเดี๋ยวจะได้ติดตาม
ได้
ได้ครับผม
ให้ นี่ไหมยัง
เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ขอเบอร์แล้วก็ขอช่อง
ขอ เพจ
YouTube
พิมพ์เลยนางรองบ้านเองเนี่ยพิมพ์เลย
นางรองบ้านเองใช่ไหมครับใน YouTube ครับผม
พ่อรามยิ้มหน่อยเด้อเวลาถ่ายรูปอ่ะ
เอาละ
ของหวานให้
เดี๋ยวนะ มาควันมามาควันมาเดี๋ยวก่อน
ครับผม มันอีกไหน ไป บวงสรวง เจดีย์ คุ้มกว่า นี่แหละนี่เลย
อะไรนะครับครับอะไร ชาลีครับ
ชาลีครับ ไม่มีชาลีหลวงเนาะ
จ้าสาธุสาธุจ้า
แบบตัวจะกินของกับเมียเนาะ
คณะนนนารายณ์คนกลุ่มน้อยมา
มาใครมาพูดมา
ครับครับ
เดี๋ยวมาเนาะ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ อ่ะ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวให้ตอนก็ตาม เสร็จแล้วแต่ว่ามันก็เหลือแต่ ท่านก็จะต่อเฉยๆดอก นู่นเรียกคุณ มีใครมาฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปถ่ายรูปกับพี่ฟาโรห์แล้วนะ เร็ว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  ทีมพี่ฟาโลค่ะเชิญค่ะ
อ้าวมาถ่ายรูปกับหลวงปู่แล้วชุดของอาจารย์ฟาโลอาจารย์ติ๊ก อ้าวมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกับหลวงปู่ไว้เนาะ
อ้าว
เอานิมนต์ท่านเจ้าอาวาสอยู่ไหนเนาะ พระอาจารย์สุภาพขอรับ ขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายรูปครับ
น่าจะถ่ายให้
พระอาจารย์สุภาพครับ พระอาจารย์สุภาพเนาะ อ้าวท่านเบบี้พุทธ ท่านด้าโชว์หน่อยโชว์หน้าน้อย
อ้าว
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 โอ้สั่งเลยเนาะ
1 2 3ครับ
สั่งพนมมือเนาะอย่าลืมเด้อทพอกันนั่งอยู่หัน สั่งหอดทพอเนาะ อาจารย์มานพ
เอาอีกมาสามภาพแล้วเอาลองดู
แม่บอกพนมมือพอกับแม่พนมมือปรับรถตัวนี้ เคยสั่งแต่นักเรียน นะครับนี่ก็หยอกเย้ากัน นะครับ อาจารย์มานพอาจารย์สุภาพนี่ท่านจะ หล่อพระเนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เนาะ จ่ายถ้าอยากให้ท่านไปหล่อให้ก็เป็นเหล็กเป็นปูนเนาะท่านที่จะไปหล่อก็ท่านที่ติดต่อมาก็ออกเองออกเหล็กออกปูน ส่วนค่าแรงกับค่าน้ำมันพระอาจารย์สุภาพบอกไม่ต้อง ท่านเจ้าวาดบอกผมไม่รับ <laughs> ไม่รับค่าแรงไม่รับค่าน้ำมัน ผมไปกับทีมงาน ครับกับอาจารย์มานพกับครูติ๊กนี่ ไปสร้างให้รอให้กับทีมงานเสื้อแดงๆนี่แหละ นะ นี่รับหล่อพระทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องมีค่าน้ำมันไม่ต้องมีค่าจ้าง นะครับ แต่ว่าค่าปูนค่าอิฐ นะครับแล้วก็ทองคำที่ใส่อยู่บนเศียร ก็หามาเองเนาะ <laughs> นะครับ นี่ก็ไปหล่อมาทั่วประเทศนะครับจะเห็นว่านี่คือบุญจริงๆนะครับบุญจริงๆเนาะ นะครับนี่ก็ ประมาณบ่าย 3จะแกะแบบนะครับจะแกะแบบแล้วก็ หล่อเศียร นะครับแล้วก็ต่อ พระหัตถ์ ต่อแขนเนาะ นะครับ
มาจุดธูปด้วยกันนะครับผมจุดธูปอธิษฐานขอพรด้วยกันนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับโมทนาสาธุรับบุญด้วยกันนะครับ
ในขณะนี้คุณฟาโรกับราณีจะมาลา